ส่วนประกอบก็จะ มีเห็ดนะฮะมีมะเขือเทศนะครับ
จ้ามีเห็ดค่ะ เชิญเลยค่ะ
อันนี้ไงคะ
ใส่นี้ก็ได้ครับ
จะใส่มะเขือเทศ ลองเลยค่ะ
ลองเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขออีกถ้วยหนึงครับ
ถ้วยนี้ไม่มีช้อนเลยรอเดี๋ยว
อะไรครับ
ตรงนี้มีช้อนไหมคะ
ลองยืมไปเอาไปแล้ว
ร้อนค่ะก็หม้อดินจะอมความร้อนค่ะ
แล้ว
อมความร้อน
ต้มด้วยถ่าน
ทำด้วยถ่าน
ทำด้วยถ่านหมด ตามโบราณ
เชิญเลยค่ะ
ก็อร่อยทุกอันนี่ก็กินขึ้นมาสองช้อนเอง
ต้มย
ต้มยำน้ำ
น้ำข้นนะฮะ
ค่ะ ได้หม้อดิน
ใช้หม้อดินจะอมความร้อนได้ดีกว่าหม้อธรรมดา
คนไหนแม่ครัวครับ คนไหนมือปรุงครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ช่วยกัน
งั้นเวลา
แม่ครัว
เวลาจะขอลูกสาวนี่ต้องขอทั้งสามคนเลย
ได้เลยจะเอาคนแก่ด้วยกัน ขอ ล้างให้หน่อย ตักน้ำแกงมันตักไม่ทันนะ
ก็สารพีไปไหนเมื่อกี้ ตักทีเดียวก็เสร็จ
เปลี่ยนช้อนไหมคะ
เป็นช้อนที่งานเนี่ย เอาไปเยอะ
ปกติที่บ้านใช้กะทิฮะ
มันน่าจะต้องโลนึงนะแล้วตักคนละถุงกลับบ้านไปเลย
คุณอ๊อฟอิ่มยังฮะ
ยังครับเหลือสองที่อิ่มพอดีครับ
เยอะๆค่ะเป็นไง
เรียกว่าเฉลี่ยกระเพาะได้สมบูรณ์แบบมากเลย
เรียกเหนือโดยที่ต้องออกกำลังกาย
นี่ผมแค่ดูยังเหงื่อออกเลย
เอาละครับขอบคุณมากครับ
ผ่านไปอีกหนึ่งเมนูนะฮะต้มยำน้ำข้นนะ
อันนี้ก็คือ
กุ้งสามรสสมุนไพรนะครับ นะเชิญเลยครับ
อาดก่อนนะคะแล้วก็ตัด
เยอะช้อนอะไรไง
แล้วก็เด็ดเปลือกออก
เอาซุปเอาเลยนะซุป
นี่จ้ะ
ชอบ